ค่ะกลับมาติดตามข่าวเช้า T News สุดสัปดาห์กันต่อนะคะขณะนี้ค่ะเวลา เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีโดยประมาณนะคะคุณผู้ชมคะเราจะไปดูความคืบหน้าค่ะกับเหตุการณ์นะคะที่เมื่อวานนี้มีคนร้ายค่ะนั่งรถกระบะมาสองคันเนี่ยนะคะแล้วก็กราดกระสุนขว้างระเบิดด้วยนะคะถล่มเวทีกปปสตราดก็ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามสิบกว่ารายรวมไปถึงขณะนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วสามรายนะคะแต่สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรลองไปสอบถามจากคนจัดงานกปปสที่จังหวัดตราดนะคะตอนนี้เสี่ยจุนอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะค่ะเสี่ยจุนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเสี่ยจุนคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะณขณะนี้จำนวนผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตตามรายงานตอนนี้ได้รับการยืนยันอยู่ที่จำนวนเท่าไหร่คะ
ครับ ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยนะ
ค่ะ
สี่สิบเอ็ดรายครับ ตอนนี้รายงานยืนยันว่าที่เสียชีวิตเนี่ย สองรายถึงสามรายแล้วเอ่อผู้เสียชีวิตที่แน่นอนก็อยู่ เป็นเป็นคนในพื้นที่แล้วก็อยู่ใน เป็นคนอยู่ข้างๆกับตลาดยิ่งเจริญนะครับ
ค่ะ
เอ่อซึ่งเป็นซึ่งเป็น เป็นพ่อค้าเอ่อเป็นหลานของ ร้านหมี่เกี๊ยวที่ที่ขายอยู่ที่หน้าตลาดนะครับหนึ่งรายแล้วแล้วก็อีกสองรายเนี่ยที่ที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลก็มี
อืม
คน คนที่ต่างต่างต่างที่หมายถึงต่างอำเภอครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเสี่ยจุนคะรบกวนเสี่ยจุนนะคะให้ช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้อย่างละเอียดให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับก็ จริงๆแล้วกปปสตราดเนี่ยก็จัดงาน มวลชนบนมหาประชาชนเนี่ย พวกอำเภอก็มีการจัดอำเภอที่อำเภอคลองใหญ่อำเภอเมืองคราวนี้ก็ย้ายมาจัดที่อำเภอเขาสมิงซึ่งอำเภอเขาสมิงเนี่ยพื้นที่ที่จัดงานเนี่ยกว้างๆมันก็ไม่มีมันก็มีที่ตลาดยิ่งเจริญซึ่งเป็นตลาดยิ่งเจริญของผมเนี่ยนะคือทีนี้ทางทางกลุ่มมวลชนเนี่ยก็
ค่ะ
ประชุมกันแล้วก็ตกลงกันว่าเราจะมาจัดกันที่นี่มาขอสถานที่ตรงนี้จัดผมก็โอเค ให้จัดเขาเห็นว่าเป็นที่ที่มัน รับมีบริเวณที่จอดรถสะดวกสบายแล้วก็ไม่ไป ไม่ไปรบกวนรถที่วิ่งไปมาเพราะว่าถ้าเกิดจัดปกติแล้วเนี่ยอย่างจากตัวเมืองเนี่ย รถรถคนที่มา มวลชนเนี่ยรถมันมาจอดเยอะถ้าจะทำจราจรเนี่ยมันติดขัด
ค่ะ
ทีนี้มวลชนที่ตราดเนี่ยเขาก็เกรงใจเขาเขาก็เลยมามาจัดที่เขาสมิงเนี่ยมาขอสถานที่ของผมเนี่ยจัดผมก็ผมก็ให้เขาจัดทีนี้เมื่อคืนเนี่ยช่วงที่ คนร้ายมาโยนระเบิดแล้วก็ยิงกราดเข้ามาเนี่ย
อืม
ประมาณสามทุ่มสามทุ่มใน ประมาณสามทุ่มสิบแปดนะครับ
ค่ะ อืม
โยนระเบิดเข้ามาเนี่ยสองลูกแล้วก็กราดปืนเข้ามาเนี่ยนับไม่นับไม่ไหวเลยเกินร้อยนัดนะครับกราดเข้ามาในในคนเนี่ยในมวลชนที่กำลังฟังจากพงสารคามปราศัยอยู่เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยคนเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สามพันกว่าคน นะครับ
ค่ะ
คือคือเรียกว่าที่กาดเข้ามาเนี่ย โดนเกือบทุกนัดเลยเพราะว่าคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บเนี่ยสี่สิบเอ็ดรายอ่ะ
อืม ค่ะ
บางคนเนี่ยโดนเข้าท้องอยู่อยู่เอ่อ อยู่หน้าเวทีนะล้มลงเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมอยู่หลังเวทีเนี่ยได้ยินเสียงระเบิดแล้วก็ปืนลั่น ยิงกาดเข้ามาเนี่ย
อืม
ทาง ทางเวทีก็บอกว่าให้หมอบลง เราก็หมอบลงแล้วก็เห็นคนเนี่ย เอ่อบางคนก็ตกใจก็ก็กรูวิ่งกันออกออกหลบเข้ามาด้านในนะ
ค่ะ
อืม ก็
ค่ะ
ก็เป็นพฤติการบัตรบัตรการที่อุกอาจพอสมควร
อืม
ค่ะ
นะครับก็สงสารสงสารคนที่ที่มาร่วมชุมนุมกันนะครับเพราะว่า เด็กๆบางทีก็ผู้หญิงบางทีตอนนี้ที่อาการโคม่าที่ส่ง ไอ ซี ยู เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าตายหรือยังเนี่ย เป็นผู้หญิงอายุแค่สี่ห้าขวบเอง
ค่ะ
กี่ขวบ
อืม
นะครับโดน
นะคะ
สี่ห้าขวบ
เข้า
สี่ห้าขวบ
ประมาณประมาณห้าขวบเอง
อ่าค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์
ครับโดนคนโดนกระสุนฝังอยู่ในศีรษะ
ค่ะ
อืม
เซจุนค่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์มีการพูดคุยกันหรือประชุมกันเพื่อหาแนวทางในการป้องกันเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหมคะ
ครับ ครับ ก็ได้คุยกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ป้องกันนะ คือมีการ์ดที่
ค่ะ
การ์ดทาง ทางกลุ่มกปปสศาลเนี่ยก็ มีการ์ดแล้วก็ มีหน่วยทีมงานรักษาความปลอดภัยซึ่งทีมงานรักษาความปลอดภัยเมื่อเมื่อคืนเนี่ย ก็โดนสะเก็ดระเบิดเนี่ยสามราย
ค่ะ
อาการหนักพอสมควรนะ
ค่ะ
อืม
เอ่อบางคนก็ โดนเข้าที่ไหล่ทะลุเลย นะครับ
ค่ะ
เอ่อการหน่วยหน่วยรักษาความปลอดภัยเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยมืออาชีพด้วยนะ
ค่ะ
กำลัง ว่าในเหตุการณ์สามทุ่มแล้วเนี่ยเขาก็นึกว่าไม่มีไม่มีเหตุการณ์อะไรแล้วเขาเขาไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แหละ
อืม
ร้านที่หลานเขาตายเนี่ย
ค่ะ
นั่งกินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวกำลังจะอิ่มก็
อืม
คนร้ายก็มาก็โยนระเบิดใส่เลย
ค่ะ
ใส่ใส่ใส่ไปตรงกลางตูมก่อนแล้วก็กราดยิงเข้ามา
เสี่ยจุนครับ อืม ค่ะเสี่ยจุนครับ
ครับ
มีก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์เนี้ย มีการส่งสัญญาณการข่มขู่หรืออะไรที่ดูจะเป็นความผิดปกติไหมคะ
ไม่มีนะไม่มี ไม่มีนะเท่าที่ผมเท่าที่ผมเท่าที่ผมทราบแล้วรู้เนี่ยไม่มี
ค่ะ
นะครับไม่มีไม่มีว่า เมื่อโทรมาถามโทรมาขู่หรือว่าบอกใครว่า จะมีเหตุการณ์อะไรเนี่ย ไม่ไม่ปรากฏ
ค่ะ
ครับ แต่เราเราก็ไม่ได้ไว้วางใจนะเมื่อคืนเนี่ยทางกลุ่มมวลชนเนี่ย
ตอนนี้
กรรมการกปปสเนี่ย ก่อนที่จะจัดงานเนี่ย หลังจากที่ระยองที่เกิดเหตุการณ์ เช่นเดียวกันเลยเนี่ย ก็จัดทีมหน่วยรักษาความปลอดภัยเนี่ยเยอะเลยเมื่อคืนเมื่อคืนเนี่ยทีมรักษาความปลอดภัยเนี่ย ห้าสิบกว่าคนนะครับห้าสิบกว่าคนเลยทีมรักษาความปลอดภัยเนี่ยมืออาชีพเลยนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ก็ยัง ก็ยังเกิดขึ้นได้ นะครับไม่ไม่ใช่ทางกลุ่มเขาจะไม่ระวังนะเขาก็เขาก็ระวังเต็มที่เลยกาดที่
ค่ะ อืม
ทีมทีมรักษาความปลอดภัยที่โดนระเบิดเองเนี่ย เดินงานกันทั้งทั้งทั้งคืนตลอดแนวนะครับแนวถนนเนี่ยเดินตรวจงานตลอดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวแป๊บเดียวเองนะครับเกิดเรื่องเลย
ค่ะ
นะครับ
เสี่ยจุนคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ทราบว่ามีรถปิกอัพสองคันได้มีการเห็นหน้าค่าตาของผู้ก่อเหตุไหมคะ
ครับ ยังเลยนะครับยังเลยตอนนี้ทาง ตรงหน้าตลาดเนี่ยมันจะมีกล้องวงจรปิดของเทศบาลตำบลแสนทุ่ง
ค่ะ
นะครับเมื่อคืน นายก เทศบาลแสนทุ่งก็ ก็แจ้งว่าไอ้กล้องตัวนี้ใช้ได้นะครับเดี๋ยวจะให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบว่า
อืม
พอจะเห็นรถของคนร้ายหรือไม่
ค่ะ
ก็อยู่ในอยู่ในขั้นตอนกำลังตรวจสอบอยู่
ค่ะ
นะครับ ครับ
คือคนร้ายนี่มาเปิดหน้าเปิดตาเลยไหมคะหรือว่าสวมหมวกไหมพรมอำพรางตาอำพรางหน้าตา
ไม่ไม่แน่ไม่แน่ใจนะครับ
ค่ะไม่มีใครเห็นใช่ไหม
ไม่แน่ใจเพราะผมเพราะผมอยู่ด้านใน นะครับผมอยู่ด้านใน
อืม
แต่คนที่เขาเห็นด้านนอกเนี่ย
ค่ะ
เขาก็บอกเห็นว่าลุกขึ้นจากรถเนี่ยโยนแล้วก็ ยืนแล้วก็ยิงใส่เข้ามาในในในฝูงชนเลย นะครับ
ค่ะ อืมก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจนะคะแล้วหลังจากนี้ค่ะทางบรรดาแกนนำกปปสที่ชลบุรีได้มีการปรึกษาหารือกันหรือยังคะว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงครั้งนี้
ครับ ครับเมื่อคืนเบื้องต้นก็ได้คุยกันนะครับแล้วเดี๋ยวก็คงจะประชุมคณะกรรมการของกปปสตราดเนี่ยเขาก็คงจะประชุมกันว่าจะมีแนวทาง ช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาผู้ ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเราจะทำยังไงจะประสานเวทีใหญ่ยังไงเพราะมันจะมีชุดที่ประสานกับเวทีใหญ่เนี่ยชุดหนึ่งนะครับ
ค่ะ คาดว่าเหตุจูงใจของการก่อเหตุครั้งนี้ค่ะเสี่ยจุนคิดยังไงคะมองยังไงคะ
น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองการเคลื่อนไหว เหตุการณ์ เหตุการณ์การเมืองทุกวันนี้ฮะ
อืม
มันเพราะเหตุการณ์ที่เกิดเนี่ยมัน มันทำนองเดียวกับที่ระยองนะครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นน่าจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ
อืม
กลุ่มคนร้ายก็ เราก็เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
อืม
นะครับ
ค่ะ เอาละค่ะแล้ว
ครับ
ก็เรื่องของการจัดเวทีคงจะยุติไปก่อนชั่วคราวใช่ไหมคะ
ครับก็คงจะต้อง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 ยุติไปก่อนเพราะว่า
ค่ะ
เหตุการณ์เหตุการณ์แบบนี้มันก็ชาวชาวบ้านก็มารับเพราะเพราะว่าที่ชาวบ้านที่เขามาเขาก็เป็นมวลชนคนชาวบ้านธรรมดาที่เขา คือเขาก็ ไม่ได้มีอาวุธไม่มีอะไรเข้ามานะครับเขาก็คือชาวบ้านจริงๆนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะ
ครับ
ก็ เบื้องต้นสอบถามและพูดคุยเพียงเท่านี้ขอบคุณเสี่ยจุนมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะเสี่ยจุนนะคะซึ่งเป็นผู้ที่ได้จัดงานที่เป็นคนจัดเวทีนะคะเป็นแกนนำเลยก็ว่าได้อยู่ในกปปส
ค่ะ
จังหวัดชลบุรีนะคะซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณตลาดยิ่งเจริญค่ะคุณผู้ชมคะและยอดยืนยันล่าสุดนะคะผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้จำนวน สี่สิบเอ็ด รายด้วยกันและเสียชีวิตแล้ว สาม รายค่ะ
ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้พักเบรกกันก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ค่ะ